ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ไหนคะ
ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เช้าวันนี้เราก็มีรุ่นน้องมาด้วย เย้ชื่ออะไรคะแนะนำตัวให้ฟังหน่อย
ชื่อขนมปังนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีที่3คณะ PBIC ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วก็ชื่อวิวนะคะ อยู่ปีสี่กำลังขึ้นปีสี่ธรรมศาสตร์เหมือนกัน
เร็วมากปี4แล้วอะ
ใช่ปีสี่แล้วจะเรียนจบแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวคณะของเรานะคะว่าคณะของเราเนี่ยเป็นยังไงเรียนอะไรบ้าง มีดีไม่ดีอะไรยังไงบ้าง
รอบ 3อะอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ปะว่ามันจะไม่มีแบบว่าข้อสอบหลุดออกมาเลยไม่มีเลยอะหายากมากๆแล้วเท่าที่รู้มาก็คือว่ามันจะต้องเป็นคำถามกับประเทศจีนความรู้ทั่วไปอะความรู้ทั่วไปอีกแก เพราะฉะนั้นทั่วไปเออทั่ว
ทั่วไปทั่วไปทั่วแบบทั่วโลก
ใช่คือเขาก็เลย นั่งหาข้อมูลแบบนั่งอ่านเก็บอะไรพวกเนี้ย พวกบุคคลสำคัญต่างๆเหมาเจ๋อตุงเติ้งเสี่ยวผิง
มาเตอร์ต้องคือใคร
ก็คือ เขาคือ president น่ะ ในช่วงหนึ่งของประเทศจีนละกันเออแล้วก็สีจิ้นผิงอะไรอย่างเงี้ย
คือใครคะ
ไอ้ <laughs> president คนปัจจุบันไง
เป็นเจของโอเคโอเคโอเค
เหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ความสัมพันธ์ไทยจีนตั้งแต่รัตนโกสินทร์อะไรเงี้ยเอาเป็นแบบเหตุการณ์พีคๆนะไม่ต้องแบบยิบย่อยเป็นราชวงศ์อะไรเงี้ยเป็นพวกยุคทองแค่นั้นพอตอนที่เราสอบก็คือว่าเป็นเด็กยุคโควิดใช่ปะเขาก็เอาพวกแบบเหตุการณ์ของที่ประเทศจีนน่ะมีบทบาทกับโควิดอย่างเช่นแบบประเทศจีนน่ะพวกเขาเรียกว่าอะไรช่วยหรือว่าช่วยประเทศต่างๆเกี่ยวกับโควิดยังไง เราก็ตอบว่าแบบ
อืมเหรอเขาช่วยเหรอ
ใช่พวกส่ง ช่วยที่ส่งหมอไปอะส่งหมอไปอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ข่าวอันนึงแล้วก็ประเทศจีนแบบพอ shutdown อย่างเงี้ยประเทศจีนเขาทำยังไงกับเมืองเขากับประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ล่าสุดถามรุ่นน้องมา สงครามรัสเซียยูเครนเขาถามว่าประเทศจีนน่ะ
จีนอยู่ฝ่ายไหนอ่ะ
<laughs> ใช่แบบว่าจีน
<laughs> จริงเหรอ
take action ในสงครามนี้ยังไงถามหนึ่งที่โดนมาก็คือเป็น basic มาก ทำไมถึงเรียนคณะนี้ trick ในการเขียนก็คือเอาให้แบบเข้าใจง่ายไม่ต้องยาวขนาดนั้นเน้นเข้าใจง่ายแล้วก็แบบ กระชับอะ
ยาวที่ต้องเขียนนะ
กำหนดประมาณ150ถึง200แต่เนี้ยไม่ได้หมายเรื่องว่าต้องเขียนยาวเท่าไหร่
อ๋อ คือสองข้อข้อละ150 ถึง 200ให้เวลากี่นาที
ใช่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  3 ชั่วโมงปะ
โหเยอะมากเลยนะ
จำไม่ได้อ่ะ
ถ้าสามชั่วโมงกับ
3 หรือ2 ชั่วโมงจำไม่ได้อ่ะ
รีวิวคณะให้ฟังหน่อยเรียนอะไรบ้างตอนปีหนึ่งนะคะเราก็จะเรียนวิชาที่เป็นวิชา TU วิชา TU ก็คือเป็นวิชาที่เด็กธรรมศาสตร์ทุกคนอะต้องเรียนอย่างเช่นพวก
ต้องเรียน
TU 101 TU 105ก็เป็นภาษาอังกฤษ TU 104เป็น Critical Thinking อะซึ่งบางวิชาอย่าง TU 050กับ TU 105เป็นวิชาภาษาอังกฤษได้เรียนไหม
อืม เรียน105 อืม
สมมติว่าเราทำ TU Get ให้ได้600คะแนนบวกอะเราก็จะไม่ต้องเรียน TU 050กับ TU 105ก็จะสามารถ exempt ได้ไม่ต้องเรียนแต่ว่าถ้าเรามีคะแนน
อืม
SAT แต่จำไม่ได้นะว่าต้องคะแนน SAT เท่าไหร่ก็สามารถขอ exempt 104ได้
มันมีหลายตัวมากมี TU Get แล้วก็มี IELTS มี TOEFL แล้วก็พวก O-NET
ของเราอะเรา
หลายตัว
ไม่ต้องเรียน050กับ105เพราะว่าเอาคะแนน TU GET เราอะไปขอ pass ได้
อืม
แต่ว่าเราต้องเรียน104เพราะเราไม่ได้ยื่นคะแนน SAT เข้าเรียนอะไรบ้าง
อ๋อใช่นี่เรียน105แล้วก็104
แล้วก็พอมาปีสองก็จะเป็นพวกวิชา PD PD ก็คือวิชาที่เด็ก PBIC ต้องเรียน
เหมือนวิชาคณะ
ใช่เป็นวิชาคณะนอกจากนั้นก็มีวิชาอย่างอื่นอีกไหมเป็นวิชาเอก
วิชาเอกเฉยๆไม่ใช่ของเรา
วิชาเอกของคณะเรา
แล้วของพี่วิวอะตอนเรียนปีสามอะมันแบบเป็นยังไงเนี่ยลองเล่า
ปีสามอ่ะจริงๆอ่ะรุ่นก่อนหน้าพี่อ่ะเขาเริ่มทำเรื่องวิชาโทอ่ะ
อ่า
แล้วคือปีรุ่นพี่อ่ะก็คือเลือกวิชาโทได้แล้วแต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วที่เขาเริ่มทำมันไม่มีใครลงวิชาโทเลยเว้ยคณะเขาก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นปีนี้ก็คงไม่มีใครลงวิชาโทซึ่งไม่จริงค่ะฉันจะลงวิชาโทแล้วก็ไปคุยกับหลายๆคณะมากซึ่งเหมือนเขาอะยังไม่ได้ไปคุยกับคณะอื่นอ่ะ
อืม อืม
ทำให้ไม่มีคณะไหนอ่ะรับนักเรียนแบบต่างคณะมาลงเป็นวิชาโทอ่ะทำให้นี่ก็เลยแบบเหมือนพลาดไปเลยอะที่จะได้เรียนวิชาโทอ่ะ เออแต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นน้องปีถัดๆไปอะน่าจะได้เลือกวิชาโทกันแล้ว
อ๋อ
เออก็คือเราต้องเก็บ3ตัวในปี3เทอม1แล้วก็ปี4เทอม1เก็บให้ได้ทั้งหมด6ตัวก็จะได้ minor คณะนั้น
อ๋อ เออเออเหมือนคุ้นๆว่าแบบมี
ปี3อ่ะสามารถไปลงวิชาเลือกต่างคณะได้วิชาเลือกแล้วก็วิชาเลือกเสรีแล้วต่างคณะเนี่ยก็ต้องเป็นคณะที่เป็นอินเตอร์เหมือนกันอย่างตอนพี่อ่ะพี่ไปลงของ IAC ก็ไปลงของสังคมสงเคราะห์อ่ะอืม
แต่ว่าคณะเราก็จะมี study plan ในการลงแบบไม่ต้องไป concern เลยแบบว่ามาแบบอย่างเราอย่างเงี้ยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยในการลงเรียนอะไรเงี้ยก็คือจะมี study plan ของคณะให้ก็แบบลงตามไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อืม เออเขาจะบอกเลยนะว่าแบบปีสามมาหกตัวให้เราเรียนอะไรบ้างปีสามเทอมสองหกตัวให้เราเรียนอะไรบ้างแต่คือเนี่ยเป็นคนที่ไม่เรียนตาม
อืม
study plan <laughs> อยากลงอะไรก็ลงเลยแบบไปหาข้อมูลเองว่าแบบเออคณะเนี้ยมีอะไรเรียนบ้างที่นี่มีอะไรเรียนบ้างแล้วก็ไปลงเลยที่อยากเรียนไม่ต้องเรียนตาม study plan ก็ได้
อืม
ย้อนกลับไปปีหนึ่งเราเรียนวิชา TU ใช่ไหมซึ่งเด็ก TU ก็ต้องเรียนแล้วเด็ก TU ที่อยู่ในธรรมศาสตร์อะมันก็จะมีหลายๆวิชาที่เราจะได้มาเรียนด้วยกันอะ มันก็ทำให้เราเปิดโอกาสได้เรียนกับคนคณะอื่นแล้วก็จะรู้จักเพื่อนเออต่างคณะใช่พอปีสองเป็นวิชา
อืม อ๋อคือเจอเพื่อนเยอะมากขึ้นใช่ใช่ใช่
PD ใช่ปะอันเนี้ยก็จะได้เจอเพื่อนในคณะเราอะที่ต่างเอกอะเอกอินเดียเอกไทยเอกจีนเนี่ยก็จะได้มาเรียนด้วยกันก็จะได้รู้จักเพื่อนในคณะเดียวกันแต่แค่ต่างเอกเฉยๆปีสามเทอมสองอะเราก็จะได้ไปจีนไปแลกเปลี่ยนที่จีนหนึ่งเทอมซึ่งก็จะมีมหาลัยให้เลือกสี่มหาลัยที่เราอะมันติดโควิดเว้ยก็เลยแบบขอคณะว่าเราสามารถเลื่อนมาเป็นปีสี่เทอมหนึ่งได้ไหม
อืม
เออคณะก็แบบเลื่อนให้เว้ยแต่คือบอกว่าปีเราเป็นปีสุดท้ายนะที่เขาจะเลื่อนให้มาเป็นปีสี่เทอมหนึ่งอะ
อุ้ยตายแล้ว
ปีถัดไปไม่ให้แล้วนะ
ไม่เลื่อนให้เหรอแสดงว่าปีหนูไม่เลื่อนให้
ใช่ คือเหมือนว่าปีเนี้ยเขาก็จะไม่เลื่อนให้อยู่แล้วอะคือเขาไม่อยากเลื่อนให้มาเป็นปีสี่เทอมหนึ่งอยู่แล้วเพราะเหมือนแบบว่าเขาวางโครงสร้างหลักสูตรมาแล้วว่าเราต้องไปจีนที่ปีสามเทอมสองอะแล้วพอมันเลื่อนมาเป็นปีสี่เทอมหนึ่งอะเหมือนทุกอย่างมันแบบ
มันลวน
มันเออมันจะรวนหมดเลยเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากให้มันรวนให้มันกลับมาเป็นตามหลักสูตรโครงสร้างของเขาอะก็คือปีสามเทอมสองอะไรเงี้ย ซึ่งพอเนี่ยเลื่อนมาเป็นปีสี่เทอมหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็หวังว่าเออสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นปีสี่เทอมหนึ่งอะเราน่าจะได้ไปจีนแต่ว่าก็เอออย่างที่เห็นนะคะว่าจีนก็ยังไม่เปิดประเทศสักที
ร้องไห้แล้ว
เออก็เลยต้องเรียนที่ไทยไปนะคะเออแล้วถ้าเราอ่ะจะยื่นไปจีนอ่ะเราต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
คิดว่านะอันนี้แค่ plan นะทุกคนเพราะยังไม่ได้สอบเลยถ้าเกิดคนสอบอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆ <laughs> ก็คือต้องอ่านหนังสือ HK มันจะมี requirement ของคณะเขามาบอกเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือทำคะแนนให้มันแบบว่าตรงกับที่คณะเขาต้องการแค่นั้นเองแล้วก็คืออ่านก็คือเหมือนอ่านสอบเข้าอะทุกคนอ่านปกติอะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยในการเตรียมตัวอ่านให้มากกว่าเดิมเพราะว่าบางคนก็คือตอนยื่นอะมันผ่านแต่ว่าพอสอบอีกรอบนึงไม่ผ่าน
ความรู้ถดถอยเรียนมา3
เออ <laughs>
ปีความรู้ถดถอย
ก็อ่านหนังสือเยอะๆแค่นั้นเอง
ถ้าตอนที่เรายื่นเข้าที่มหาลัยอะตอนม.6 เรายื่นเข้าอะเราต้องยื่นทั้ง4หรือว่า5ก็ได้ถูกปะแต่ว่าคะแนนที่เรายื่นตอนนั้นอะพอเราจะมายื่นเพื่อไปจีนตอนปี3เทอม2เนี่ยคะแนนที่เรายื่นเข้าอะมันจะหมดอายุแล้วเราก็จะต้องสอบใหม่เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านหนังสือใหม่แต่ถ้าเราจะสอบ HSK 5เนี่ยพอเราสอบ HSK 5ผ่านเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ทั้ง4มอเลยว่าเราจะไปมอไหนแต่ว่าถ้าเราอะสอบผ่านแค่ HSK 4เนี่ยเราก็จะเลือกได้แค่2มอก็คือซีซู่แล้วก็ชานตง
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สอบ HSK 4ไม่เป็นไรเราไปสอบ HSK 5ทีเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ผ่าน HSK 5ไม่ผ่านที่180คะแนนอะแต่ว่าถ้าเราได้คะแนนมากกว่า150แบบอยู่ใน range 150ถึง180เนี้ยเราสามารถเลือกมอที่ รับคะแนน HSK 4ได้ก็คือชานตงกับซีซูแล้วก็ปี4เทอม1ก็คือ เรียนปกติเนาะถ้าแบบตามโครงสร้างหลักสูตรปกติปี4เทอม1ก็จะเรียนปกติส่วนปี 4เทอม 2อ่ะ
ใช่ๆๆ ปีสี่เทอมสอง intern ปะ
ใช่แล้วก็จะเลือกได้2เส้นทางก็คือ1ทำ paper เออทำวิจัยก็สำหรับคนที่แบบจบไปอยากเป็น
ทำวิจัย
researcher อยากเป็น
<chuckles>
นักวิชาการใดๆอะไรแบบชอบอ่านหนังสือชอบค้นคว้าวิจัยเขียน
นักวิชาการ อ่า
<laughs> ก็สามารถไปทำ thesis ได้เออไปทำ
ใช่
paper ได้ส่วนคนที่แบบว่าอยากไปค้นคว้าโลกภายนอก
ก็มี intern
เออก็สามารถไปฝึกงานได้ปี4เทอม2อ่ะฝึกงานอ่ะฝึกที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้เลย
อืม
เลือกได้เลยเลือกได้แล้วก็มาบอกคณะว่าเราจะฝึกที่นี่อะไรเงี้ย
เลิศนะ
ซึ่งคำว่าเลือกได้เลยฝึกที่ไหนก็ได้มันก็จะแบบ
แล้วมันจะต้องมีแบบว่า
ที่ไหนอะ
ต้องตรงสายไหมว่า แบบอยู่แผนกนี้อยู่ฝ่ายนี้อะไรเงี้ยหรือว่าแล้วแต่เรา
จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกนะมันก็แล้วแต่เราเขาไม่ได้กำหนดนะที่ฟังมาเขาก็บอกว่าเออเลือกที่ไหนก็ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ
คำถามต่อไปนะคะระยะเวลาที่เรียนมาทั้งหมด2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่ๆแล้วแต่คนละกันแล้วก็เนื้อหาที่เรียนอย่างเงี้ย
เออเรียนยากไหม แล้วแต่ครู
เออแล้วแต่ครูด้วยแล้วแต่อาจารย์ที่จะสอน
เราเรียนมาเกือบจะ4 ปีเรียนมาทั้งหมด3 ปีแล้วใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเจอตัวเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษอะมากกว่าภาษาจีนอะ
อืม อืมๆๆ
เหมือนกันปะเจอภาษาอังกฤษเยอะกว่าเออก็คิดว่าถ้าคนที่ได้ทั้งจีนทั้งอังกฤษอะก็จะเรียนไปได้แบบชิลแต่ว่าถ้าแบบได้แค่จีนแต่ไม่ค่อยได้อังกฤษอะก็อาจจะต้องทุ่มเทกับภาษาอังกฤษมากขึ้นหน่อยหรือแบบ
เหมือนกัน ใช่ ใช่ ส่วนมากเป็นอังกฤษนะ
ใช่เออสามารถเจอภาษาอังกฤษมากกว่าอย่างแบบเทอมเทอมของเทอมที่แล้วอะ เทอมของเทอมที่แล้วนี่คือเทอมไหนวะ ปีสามเทอมหนึ่ง
ปีสามเทอมหนึ่งปีสามเทอมหนึ่ง
เออตอนปีสามเทอมหนึ่งอะเราเลือกวิชาตาม study plan มั้งแล้วคือแบบทุกวิชาที่เรียนอะมันเป็นสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะอย่างสมมตินะสมมติวิชา
อืม
ประวัติศาสตร์จีนอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษสอนหรือวิชาแบบอื่นๆเนี้ยก็ใช้ภาษาอังกฤษสอนแล้วเราก็ไปลงวิชาเลือกของต่างคณะด้วยซึ่งต่างคณะก็เป็นอินเตอร์ใช่ปะเขาก็สอนเป็นภาษาอังกฤษอะใช่แล้วคือทั้งหมดอะเอาลงไปแล้วห้าตัวซึ่งทั้งห้าตัวใช้ภาษาอังกฤษสอนหมดเลยก็แบบเทอมนี้ฉันจะไม่ได้เจอภาษาจีนเลยใช่ไหมก็เลยแบบไปหาไปดูอะรายวิชาอีกตัวหนึ่งอะเพื่อให้ลงได้ครบหกตัวและหาวิชาที่ครูจะสอนเป็นภาษาจีนอะเพื่อให้เทอมนั้นอะฉันได้เรียนฉันได้เจอภาษาจีนบ้างอะ
อินเตอร์หมดแล้วอังกฤษ เออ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 
<laughs> ชอบวิชาไหนที่สุด
<laughs> เรียนมา2 ปีทุกคนเชื่อป่ะแทบจะไม่มีวิชาที่ชอบเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นวิปีหนึ่งมันเป็นวิชา TU ไงปีสองวิชา PD ปีสามอะอาจจะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าปีสามมันเลือกเองได้ไงว่าเราอยากเรียนอะไร
ใช่ ต้องมีต้อง รอปีสาม วิชาเอก อืมใช่แต่เนี่ยเจอวิชาหนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็เรียนยากแต่ก็รู้สึกว่าเออมันเอามาใช้แบบหยิบมาใช้ได้เลยวิชา Presentation and Public Speaking อาจารย์แบบอาจารย์ฝรั่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกปี เออซึ่งแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน
ทำไมอะเปลี่ยนทำไม
ไม่รู้อะ
อาจารย์เบื่อเบื่อแล้ว
น่าจะแบบประเมินการสอนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเรื่อยๆ
อ๋อถูกประเมินต่ำเหรอ
เออไม่รู้อะเออนี่ไม่รู้จริงๆอะก็ประมาณนั้นแหละไอ้วิชาเนี้ยมันจะแบบพวก
เปลี่ยน
เออวิธีการ Presentation ให้แบบว่าผู้ฟังอะอยากฟังเรามากขึ้นแล้วก็ทริกในการฟังแล้วก็วิธีการเกริ่นนำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอเอามาเรียนจริงๆแบบว่าเวลาเราสั่ง เขาสั่ง assignment เราวิชาอื่นๆอย่างเงี้ยมันเอามาสะแบบ เอามาใช้ได้จริงๆอะทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เออเดี๋ยวไว้ก่อนวิชาเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเรียนเสร็จแล้วแบบ
ไปก่อนดิฉัน
เฮ้ยมันเอามาใช้ได้เลยอะไม่จำเป็นจะต้องรอเวลาว่าเออวิชานี้แบบไม่ต้องมี question ในหัวว่ากูเรียนเราไปทำอะไร
ได้พูดเยอะไหมวิชาเนี่ย
พูดเยอะเพราะถามเยอะมาก
อ๋อคือตอนปีเราอะไม่ค่อยแทบไม่ได้พูดเลยมันเป็นวิชาการเขียนอะทั้งๆที่ชื่อวิชาคือ public speaking อะแต่นึกว่าวิชา
เออๆ
writing อะงงมากอะแบบเขียนตลอดเวลาแบบสั่งแต่งานเขียนงานเขียนงานเขียนอะ
เดี๋ยว <laughs> แต่ละปีไม่เหมือนกันเห็นไหมล่ะ
เออแล้วแต่ครูแล้วแต่แบบสไตล์การสอนของครูอะก็คือแบบให้เกรดยากว่าแบบถ้ามี plagiarism มาเนี่ยก็คือแบบ ไม่ให้แล้วอะเออทุกคนคณะเราอะน่าจะมหาลัยธรรมศาสตร์อะซึ่งก็น่าจะรวมถึงมหาลัยอื่นด้วยเขาแบบ หมายเรื่อง plagiarism มาก copy and paste แบบว่าเราเอามาจากวิกิพีเดียหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆอะไรเงี้ยเรา copy and paste เลยโดยที่เราไม่ได้ไป paraphrase หรือว่ามีการเรียบเรียงเพื่อให้มันเป็นภาษาของเราเองอะ ถ้าเราแบบเอามาทั้งดุ้นเลยอะไรเงี้ยหรือเอามาแค่ประโยคนึงที่เหมือนกับของเขาเป๊ะเลยอะก็โดนเหมือนกัน
อืม
เออซึ่งแต่ละวิชาเขาก็จะมีกำหนดว่าไม่ให้เกิน10%นะไม่ให้เกิน5%นะหรือบางวิชากำหนดเลยว่า ไม่ให้มีเลยนะ
ไม่ให้มีเลย
0%เลยนะถ้ามีก็คือ F วิชานั้นเลยอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆไม่ยากนะถ้าเกิดแบบมาเรียนแล้วมันจะค่อยๆเรียนรู้ไปในตัว
เออจริงๆปีหนึ่งคือแบบ
อืมใช่
เรากังวลมากเลยนะในเรื่องของการเขียนอะเพราะว่าแบบเราเขียนไม่ค่อยเก่งเลยอะภาษาอังกฤษอะแล้วพอเหมือนเรียนไปเรียนไปงานมันมาเยอะมากเลยอะงานเขียนเยอะมากทุกวิชาทุกวิชาสั่งมาสั่ง report มาสั่ง essay writing สั่งแบบทุกอย่างเกี่ยวกับการเขียนอะ
เหมือนรู้ว่าไม่ชอบเขียนเลยสั่งโดนสั่งใหญ่
เออจนตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นปีสี่เขียนจนชินแล้วค่ะวิชาที่เราชอบเราชอบวิชา
<chuckles> ใช่ของพี่
Chinese History ก็คือประวัติศาสตร์จีนเพราะว่าเราอะชอบฟังอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องเล่าอะ
อ๋อ
เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ว่าแบบราชวงศ์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างใครฆ่าใครมีการแย่งชิงตำแหน่ง
คือมันสนุกตอนที่แบบว่าอาจารย์เขาเล่าอาจารย์เล่าสนุก
เออ กบฏนี้ขึ้นมาแทนที่อะไรเงี้ยเออแล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่ชอบก็คือวิชา Chinese Architecture ก็คือเป็นเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมจีนอะในไทย
โอ้ยไม่ได้เรียน
มันเป็นวิชาเลือก
อ่า
เออซึ่งตอนแรกอ่ะเขาไม่เปิดด้วยซ้ำแต่แบบนักศึกษาก็แบบรวมตัวกันแล้วบอกว่าอยากให้เปิดวิชาเนี้ยคือคณะเนี้ยดีอย่างหนึ่งก็คือแบบรับฟังนักศึกษาอะ นักศึกษาบอกว่าอยากเรียนอันนี้ค่ะเปิดให้หน่อยค่ะเขาก็เปิดให้เออก็เลยได้เรียนวิชานี้เขาก็แต่ว่าข้อเสียคือได้เรียนเป็นออนไลน์ค่ะ
เออแต่ก็ยังดีก็ได้เรียนนะมันก็ดูแบบน่าสนใจ
เออ เขาก็อาจารย์ก็จะเชิญพวก guest speaker ที่แบบมีความรู้แขนงต่างๆเงี้ยมาสอนอย่างแบบว่าเออสถาปัตยกรรมจริงในไทยอย่างเช่นในชุมชนตลาดน้อยอย่างเงี้ยเป็นที่ตั้งของ
โอ้ยน่าเรียนอ่ะ
ที่ตั้งของคนจีนในไทยอะไรเงี้ยที่แบบเขาอพยพมาเออพวกแบบชาวจีนพ้นทะเลอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
ก็คือคนจีนย้ายมาอยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อย่างดูหลังคาอย่างเงี้ยหลังคาเนี้ยเป็นธาตุอะไร
อ่า อ๋อเหรอ
เออเป็นแบบรูปทรงแบบเนี้ยเป็นหลังคาธาตุดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆใดๆอย่างเงี้ย
อืมมันก็จะมี detail ของเขา
เออที่มันแบบเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเพราะว่าคนเมื่อก่อนเขาแบบใส่ใจเรื่องการสร้างบ้านมากว่าแบบต้องดูฮวงจุ้ยต้องดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเขาก็จะแบบมีสอนซึ่ง
อืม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 
บางครั้งก็หลับ <laughs> เพราะเนื่องจากมันเป็นเรื่องเล่าเนาะมันก็แบบ เออ <laughs> วิชาไหนที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบวิชาตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองเลยวิชาTU 104 Critical Thinking ชามันฟังแล้วมันแบบว้าวน่าเรียนอะไรอย่างงี้มันค่อนข้างแบบว่าใช้ความคิดเยอะใช่ปะแต่ว่าพอมาเรียนจริงๆแล้วอะมันมีความแบบจิตวิทยาที่แบบแปลอังกฤษเป็นอังกฤษและแปลอังกฤษเป็นไทยแล้วมันจะค่อนข้างซับซ้อนในความเข้าใจอะ
แล้วแปลต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งด้วย
เออแปลไทยเป็นไทยอีกรอบอะมันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะอันนี้เข้าใจถูกไหมนะคือแบบ มันจะมี question ว่าเออเข้าใจนะ งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออมันก็จะงงๆแต่ว่า
ไม่งงจะงงมาก
อาจารย์ให้เกรดยากมากเพราะว่าตอนแบบอาจารย์สอนอาจารย์เขาก็จะงงแบบเอ๊ะแบบว่าเอ๊ะอ๊ะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาตรวจ
<laughs> อาจารย์ก็ยังงงเหรอ
ข้อสอบเขาก็จะแบบเอ๊ะ อย่างงี้หรือเปล่าแบบเป็นการวิเคราะห์แล้วแบบลงลึกมากๆซึ่งเราแบบเข้าไม่ถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยวิเคราะห์แค่ผิวๆก็พอมันค่อนข้าง
อ๋อ เอออ๋อมันจะเรียนเกี่ยวกับพวกตรรกะว่าแบบตรรกะเชิงวิบัติตรรกะอะไรพวกนั้นว่าไม่ชอบวิชา
logic อะ ใช่ เออ แบบ
econ
เออ
จะบอกว่า econ เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งอะ
ลืมวิชานี้ไปเลยอะ
งงมากอะคือแบบเรียนมาทุกปีก็คิดว่าตัวเองเนี่ยนี่อยู่คณะเศรษฐศาสตร์ด้วยเนี่ย
สังคมเป็นยังไงบ้างเพื่อนดีไหม
จริงๆแล้วว่าเพื่อนอะดีนะส่วนใหญ่อะ
อืม
เหมือนมันมาแบบสังคมคล้ายๆกันเป็นสังคมที่คล้ายๆกันมาด้วยกันอะ
ดี อืมเดี๋ยวมันก็จะคัดกรอง
เรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนด้วยกัน <laughs> เออแล้วคือทุกคนเป็นแบบแนวช่วยเหลือนะไม่ได้มีใครแบบ ไม่ค่อยมีใครที่มากักอะแบบว่า
ใช่
กักไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ก็แบบช่วยเหลือพึ่งพากันได้
เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้กันหมดก็เลยต้องช่วยกัน
เออไม่ได้เหมือนกัน ค่าเทอมล่ะ
โอ้โหค่าเทอมสำหรับเราอะเรามองว่ามันแพงแต่ว่าพอเทียบกับภาคแบบคณะอื่นอินเตอร์อย่างเงี้ย
ถูกกว่า
ถูกไปเลยเว้ย
ปีพี่อะหน่วยกิตละ2,000ปีเราอะ
เท่ากัน
อ๋อแต่รุ่นหลังมาเนี่ยค่าเทอมขึ้นแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
หน่วยกิตขึ้น 2,500หรือ3,000ไม่รู้จำไม่ได้ละ
อืม
หน่วยกิตขึ้นซึ่งสวนทางกับ <laughs> สวนทางกับความรู้ที่ได้มา
เห็นแบบว่ามีเรียนเยอะมากขึ้นแล้วก็หน่วยกิตอะแพงมากขึ้น รุ่นน้องเราอะ
จริงเหรอเรียนเยอะอ๋อใช่ใช่เพราะว่าเขาอะ
ใช่
รุ่นใหม่เขาเหมือนเขาปรับหลักสูตรแล้วว่าไม่ต้องยื่น HSK เข้ามาก็ได้แล้ว
อ๋อใช่
เออแต่ต้องมาปรับพื้นฐานกับทางมหาลัย
แล้วก็ มันไม่มีเอกอินเดียนะทุกคนอันนี้คืออัปเดตล่าสุดคือมีแค่สองเอกเอกไทยกับเอกจีน
ใช่อินเดียไม่มีคนเรียน
เฮ้ย
น้อยลงทุกปีมันรุ่นเราป้าที่เขาบอกว่ามันมีคนมาเรียนเอกอินเดีย
คนเดียว คนเดียวใช่
แล้วก็ซิ่วออกไปแล้ววะ
ไม่
ยังอยู่เหรอ
มีตอนแรกอะมีสองคนแล้วก็ออกไปแล้วคนหนึ่งตอนนี้เหลือคนเดียว
เออ แล้วก็คือเขาก็สอนแบบ private
เออก็คือ
โคตรคุ้มอะทุกคน
เรียนกับรุ่นพี่ด้วยไงเรียนกับรุ่นพี่ด้วยเออ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนเพราะว่าไม่มีใครคบนะไม่มีให้คบ
มันไม่มี เออ จริงมันก็เลยแบบโดนปิดไปหมดคณะเอกเนี่ย
แล้วเขาเปิดเอกอาเซียนปะ
ไม่มีนะ
หรอเห็นเขาบอกว่าจะเปิดเอกอาเซียนแล้วก็เหมือนมีแว่วๆมาว่าจะเปิดเอกเกาหลีด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีรุ่นนี้ยังไม่มีน่าจะ รุ่นถัดถัดไปอีก
แต่ไม่รู้ว่าไอเอกเกาหลีเนี่ยจะเปิดที่
นานๆ
IAC หรือเปล่าหรือเปิดที่ PB ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแบบได้ยินมา
ต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่ง
ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่านะทุกคน <laughs> แต่เห็นบอกว่าจะเปิดเอกเกาหลีแต่ไม่รู้ว่าเปิดที่คณะไหนสำหรับวันนี้ก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์แล้วเราไม่พูดละกด subscribe ให้ช่องตัวเองไง
subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอกับการรีวิวคณะไหนก็ต้องติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย